หน้างานสุขสันต์รื่นเริงเถิดเทิงสนุกเฮฮาทั้งเหล้าทั้งยาละขนมามากมายเหล้าโรงของบ้านตะโข
นะครับพบกับผม Good Feem อีกแล้ววันนี้เราก็กลับมาในเกม Among Us กันแล้วนะครับ โอ้ยผู้รอดชีวิตอีกแล้ว The Imposter หนึ่งอืม ขอให้เจ้าภาพจงเจริญจริงๆเอา quest นี้มันทำยังไงท่านผู้ชมบอกผมหน่อย เอาก็ทำได้แล้วเอาตัดไฟ <coughs> เจ็บใจจริงๆ เจ็บใจจริงๆโอ้ยระบบไฟฆาตกรเล่นระบบไฟ โอ้โหมาจูมเดียวจริงๆเลยเอาเอาอีก เออให้ฉลาดหน่อย อืมมันก็โอ้ระบบออกซิเจนตรงนี้เอาไม่ใช่ ไม่ใช่นี่ไง คือหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก เบรเอาอะไรวะ หกเจ็ดแปดเก้า สิบ อะไรวะ โอ้ใส่รหัสตามนี้หนึ่ง สามสามแปดห้า นี่ไง โอ้ย quest อะไรวะทำยาก ทำยากจริงๆ มา ตืด เอ้า <laughs> เจ็บใจจริงๆห้องนี้ สีส้มบังอาจบังอาจมันเป็นของแสนแสบ มันทำยังไงโอ้อัน นี่ไง นี่ แล้วอ่าโอ้อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เออแล้วก็อันนี้ แกนปฏิกรณ์อาร์คนะครับ อะไร อ่า นี่เพชรอันนี้ใบไม้ใบไม้ เพชรโอกระดูก อือหือเพิ่งรู้เรื่อง สีส้มเนียนจริงๆเนียนจริงสีส้มเนี่ย อะไรโอ้โอ้ เราตายแล้วเราจะไม่พูดนะ อืม อะไรวะ โอ้ยโมเมนต์โมเมนต์ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค โมเมนต์ <laughs> ฉลาดจริงๆ ฟิวสีส้มเนียนจังเลยนะหนู The นั่นไง The Imposter โอ้โหชนะแต่เป็นผีไม่เอา